พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าผู้อยู่ปรโลกจะหมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญ ผู้มีชีวิตอยู่ในโลกเท่านั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะสั่งสมบุญ ดังนั้นคนที่เรารักคือญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นจะอยู่สุคติภูมิหรือทุคติภูมิ ต่างก็เฝ้ารอบุญจากเราอยู่ 21 กันยายนนี้เป็นวันพระใหญ่ มีพิธีทอดผ้าบังสกุล อุทิศบุญแก่หมู่ญาติ พร้อมรวมใจจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าร่วมงานผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย สนใจแอดไลน์ธรรมล้านดวง